สวัสดี 6,100 6,300 คนดูนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ รอบที่แล้วเรารีวิว ไม่ใช่รีวิว รอบที่แล้วเรา มีกล่องสุ่มใช่ไหมคะมีกล่องสุ่มไปแล้วก็ แอดมินนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดี 8,400 คนด้วยนะคะวันนี้เช้าๆก็อาจจะแบบมีคนดูไม่เยอะนะคะวันนี้เราจะมาที่รัฐบาลไทยนะคะเราจะไปรัฐบาลไทยกันนะคะงวดนี้จะเป็นสีชมพู งวดนี้จะเป็นสีชมพูนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้จะเป็นสีชมพูนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเตรียมสบายไว้ให้พร้อมเลยนะคะเตรียมสบายไว้ให้พร้อมเลยนะคะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดี 10,000 คนนะคะสวัสดี 10,000 คนนะคะคือ จะต้องใช้คำว่า หลายๆคนนะคะก็แนะนำหนึ่งมาว่าเลิก แบบเลิกจูดเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งหนึ่งก็เลยบอกหนึ่งก็เลยทำการแก้ปัญหาโดยการที่ต่อไปเนี้ยหนึ่งจะไม่ได้ไลฟ์สดเอาแนวทางออกมาไลฟ์ออกนอกกลุ่มนะคะแต่ว่าวันนี้หนึ่งก็จะแจกให้นะคะรัฐบาลไทยนะคะก็จะมีแจกให้นะคะแล้วก็ ไม่ใช่มีแค่รัฐบาลไม่ใช่มีแค่นั้นอาจจะมี อีกหนึ่งตัวนะคะที่หนึ่งจะให้นะคะซึ่ง ขอกระดาษกับปากกาด้วย ซึ่งนะคะซึ่ง หนึ่ง จะลงแนวทางในกลุ่มเป็นหลักนะคะเพื่อที่แบบว่าลูกค้าดราม่ากันเนาะหลายๆไม่ใช่ลูกค้าหรอกค่ะเป็นคนนอกนี่แหละนะคะก็ดราม่านะคะด่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหนึ่งก็เลยจะลด ปรับปรุงนะคะตรงส่วนนั้นก็คือลงแค่ในกลุ่มพอนะคะ เพื่อลดการแบบ ปะทะขึ้นนะคะเพราะหนึ่งขี้เกียจจริงๆแล้วหนึ่งก็ไม่ได้สนใจใครหรอกแต่หนึ่งแค่คิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีคนมาพูดกับหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่แบบ พูดได้ดีนะคะพูดดีอ่ะพูดโอเคพูดแบบอธิบายเหตุผลให้เราเข้าใจหนึ่งก็เลยมองว่าโอเค ได้นะคะ แต่หนึ่งก็บอกตลอดเลยนะว่าหนึ่งให้แค่แนวทางนะคือหนึ่งไม่ได้แบบว่าหนึ่งไม่รู้เลยว่าเลขมันจะออกอะไรไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรไม่รู้จริงๆค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองแม่นนะคะแต่แค่หนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าคนที่ติดตามหนึ่งมาจะรู้ว่าเลขหนึ่งเองเนี่ยไม่แม่นเลยเลขที่เข้าส่วนใหญ่จะเป็นเลขปู่ตลอด เลขหนึ่งเองเนี่ยไม่แม่นเลยแต่เลขที่เข้าส่วนใหญ่จะเป็นเลขปู่ตลอดนะคะ คือจุดธูปขอปู่มาได้มาถึงจะเข้านะคะแต่ว่าถ้าเป็นเลขตัวเองเนี่ย ไม่เลย พูดเรื่องจริง เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆไปใครรอเข้ากลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ สวัสดี 20,000 คนนะคะ หนึ่งแบบว่าแอบตกใจมากเลยนะเพราะว่า มีคนทักมาเยอะมากเลยแม่อย่าเครียดนะอย่าอะไรอย่างเงี้ยบอกอุ้ยหนึ่งไม่เครียดหรอกเพราะว่า จริงๆแล้วโดนด่าแบบนี้เป็นเรื่องปกติในชีวิตหนึ่งมากเลย จริงๆ เดี๋ยวหนึ่งจะมี ให้1ตัวด้วยนะคะในไลฟ์นี้นะคะ ในไลฟ์นี้หนึ่งจะมีรัฐบาลไทยให้1ตัวนะคะ ในไลฟ์นี้จะมีรัฐบาลไทยให้1ตัว เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ <laughs> พยายามแบบ ไม่อยากปะทะอันนี้เช้าอยู่เลย9 โมงอ่ะคนดูตั้งเกือบ 20,000 คนนี่ เลิศนะ ต้องขอบคุณเลยนะคะ ไปไหนต้องพกค่ะแล้วแบบเนี้ยอเมซอนนะเขาแจกขวดเนี้ยมา แล้วรู้สึกแบบดีนะเพราะว่ามันจะมีสายคล้องคอมาแบบเนี้ยด้วยหนึ่งก็ห้อยคอไว้ ฟีลเหมือนพนักงานบริษัทเลยอะ สวัสดี 24,400 คนดูนะคะ ลูกค้า ทองอ่ะมันขึ้นแต่แหวนเนี้ยหนึ่งซื้อตั้งแต่ตอนราคามันลงนะคะเมื่อวานนี้ทองขยับขึ้นไป300 บาทสวัสดีคุณการด้วยค่ะงวดนี้หนึ่งชอบตัวนี้มากทำไมหนึ่งกลับไม่ได้กับเขาอะ เขากลับยังไงอะ ได้แล้ว งวดนี้หนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ อุ้ย งวดนี้หนึ่งชอบตัวนี้ หนึ่งชอบตัวนี้นะคะ เฮ้ยฉันกลับเป็นแล้วว่ะ เฮ้ยฉันกลับกล้องเป็นแล้ว กลับซ้ายขวา CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดเลยนะคะแอดมิน1กำลังไล่ตอบไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่ม รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งชอบอีหลี
เขา
ฮะ
เรียกคุณผู้หญิงตลอด
เรียกมึงเหรอ หนึ่งบอกให้ไปหาซื้อ ลอตเตอรี่แล้วนะ
ออกมา
ไม่มีคำว่าสู้ ไม่ได้ดังใจ
ไปห้องนู้น
ฮะ
ห้องนี้มีคนอยู่แล้ว
เหรอ
เขากดออดห้องนู้น หนูก็นึกว่ากดออดห้องเรา
จากแม่นเว้นแม่นกำอีหยัง ที่อยู่หลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เศร้า
ฝนตกตลอด
น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้า
บ้านเราตกไหม
จังแม่นเป็นตะเลือใจ ขอให้สมหมู่เจ้า อยู่แดงมีฮี แสดงความยินดี เป็นเธอสุดท้าย แม่น้องสิกีขี้ดิน ให้กลั้นปานใดเจ้าคงบ่กลับ มาแล้ว ขอให้สมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครอง
กด
เป็นกิ่งทองใบยก คู่แก้ว ไป